ความเชื่อที่เรามีบวกหลายสิ่งดีที่เราศรัทธาและความเป็นมาที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม อาจจะห่างหายไปนานนะครับ ก็พอดีอาจจะยุ่งๆเรื่องงานพอสมควรแล้วก็ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จนะครับ ผมมองพิมพ์นี้แล้วนะครับผมก็คือ โอเคเราอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนเซียนทั่วไปแต่ว่าที่เรามาแชร์นี่คือแชร์เกี่ยวกับเรื่อง ความน่าจะเป็นนะครับผม เพราะมันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เรามองเห็นนะครับอย่างถ้าเป็นคนสมัยก่อนเองนะครับผมการลงรักลงชาติอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็เขาก็จะมีในพระ ครับผมเพื่อเป็นการรักษาเนื้อพระนะครับผมอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับผมก็คือที่เป็นดำๆเนี่ย ที่มันยังไม่แห้งดีนะครับผมก็อาจจะเป็นรักนะครับผมรัก อย่างไม้อะไรเงี้ยนะครับผมที่เขาเอามาทำเอามาลงสมัยก่อนถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมแต่ว่าคือที่ผมให้ดูวันนี้ ก็คือเกี่ยวกับเนี่ยฮะ สีของรักนะครับเพื่อนๆพอจะเห็นไหมเอ่ยนะครับ นี่ครับ คือเริ่มแดงแล้วนะ พอเราเริ่มแดงแล้วก็คิดว่าเอ้ยเนี่ยก็คือความเก่าจริงๆอ่ะนะครับผมมันถึงจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทำก็คือว่ายังไม่เคยลอง เขาเรียกไงลองฝนดูครับถ้าฝนดูก็อาจจะเห็นเนื้อในจริงๆก็ได้แต่ว่าถ้ามองจาก สภาพภายนอกเนาะ นะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีหลายๆอย่างที่พอให้เราแบบพอสังเกตได้ผมอย่างตรงนี้เห็นไหมฮะ เป็นเหมือน เม็ดซุ้ม เป็นเหมือนผ้ากำแพงเป็นออกแดงๆนิดนึงครับแดงๆเหมือนสีอิฐอะครับผมตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยขอโทษทีนะครับผมตรงนี้ครับผม ตรงปลายเล็บนี่เลยนะครับผมให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งมีอยู่ในพระองค์นี้นะครับ แล้วก็ประมาณว่าแบบหนาข้างบางข้างไหมอะไรต่างๆเนี้ยก็คือ ให้เห็นกันอยู่นะครับผม ถามว่าพุทธศิลป์นะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์พิมพ์ก็ อย่างที่บอกครับผม ก็คล้ายนะ แต่เขาจะมีอกล่องตรงนี้ด้วยนะครับผม อกล่องแล้วก็ตามที่เป็นสีเป็นแดงๆครับผมพอนึกออกไหมฮะที่เป็นสีแดงๆเนี่ย นะครับ ก็คือเป็นเศษของรักน้ำเกี้ยงที่เขาลงกันไว้นะครับผมเขาเรียกว่ารักน้ำเกี้ยงเนาะผมก็ได้ยินมาอย่างนั้น ได้ยินจากปากเซียนหลายๆคนนะครับผมที่ว่าเป็นพระที่เกี่ยวกับ การรักษาสภาพของพระไว้ให้อยู่ได้นานที่สุดคงทนที่สุดอะไรเงี้ยผม แล้วฮะตามรอยต่างๆนะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ซึ่งผมก็มองว่านะ ความ เขาเรียกว่ามันมีประมาณว่าเป็นหลักฐานทางธรรมชาติอะที่เรามองเห็นได้นะครับผม ก็โอเคแหละถ้าเป็นแบบเป็นพระใหม่ๆนะครับผมก็คือเขาจะไม่มีเนื้อแบบนี้ พระใหม่ๆนี่เนื้อหาจะแตกต่างกันไปนะผมบอกเลยว่าอย่างองค์เนี้ยก็ใหม่จริงนะครับผม เนี่ยครับ ใหม่เลยนะครับ อันนี้ของหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากนะครับผม เป็นเกจิทาง ภาคตะวันออกนะครับผม แล้วก็มีนะครับอันนี้ผมว่ามองแล้วว่าคือดูจากผงของเขาแล้วเนาะ ก็น่าจะเทียบเคียงได้กับผงของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผม ก็ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันผมอันนี้คือผมเปรียบเทียบความใหม่เก่าให้ดูเฉยๆนะครับผม นะครับก็จะมีเม็ดมวลสารต่าง พิมพ์ทรงนะฮะถ้าเป็นพระที่เอามาทำใหม่จะมีเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เป็นเม็ดผงพุทธคุณที่ติดอยู่นะครับผม อันนี้ก็พุทธก็มีหน้ามีตาเนาะเห็นไหมครับ องค์นี้ก็สวยพอใช้ได้นะผมมองตรงว่าคือแบบคือเราเห็นความชัดเจนของหน้าตานะแล้วก็เนื้อหานะครับ เพราะว่าดูจากเนื้อแล้วเขาบอกว่าแบบเนี้ยคล้ายๆของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับอันนี้ก็คือผมยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดนะครับผมแต่ว่าผมแค่บอกว่าคำว่าคล้ายเฉยๆนะครับผม แล้วองค์นี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นเนื้อฟูๆเงี้ยเขาก็บอกเหมือนกันว่ามันก็เหมือนให้ลองเปรียบเทียบเกี่ยวกับ พระผงของขวัญวัดปากน้ำครับผมก็จะประมาณสไตล์นี้นะครับผม ซึ่งองค์นี้เองก็ผมก็ว่าก็มองว่ามันน่าจะ เทียบเคียงได้กับองค์นี้ คำว่าเทียบเคียงนี่หมายว่าคือเนื้อโซนใกล้เคียงกันนะครับผม แต่อันนี้ไม่ได้ลงลึกนะว่าครับอันนี้เนี่ยคือแบบอันนี้คือมาให้ชม ถ้าเป็นอาจจะเป็น95ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผม ล้างน้ำมะนาวเรียบร้อยอย่างเงี้ยเพื่อพิสูจน์ความดื้อของตัวเองพิสูจน์เนื้อพระนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้คือล้างน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ปี2495นะครับผม ถ้ามีใหม่ๆเลยก็มีนะครับผมนะครับนี่ใหม่กันเลยอันนี้ไม่มีชื่อเลยนะผมไม่มีชื่อวัดอันนี้ก็คือ เป็นพระใหม่เลยที่อยู่ในบ้านนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีชื่อวัดเหมือนกันนะครับผม นะฮะ คือบางทีนะพระแบบเนี้ย คือเป็นพระที่มีพิธีนะ มีพิธีมีเกี่ยวกับพุทธคุณเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่ามีวาระในการสร้างนะครับผมก็บางทีเราก็ต้องพยายามเรียนรู้นิดนึงอย่างองค์นี้โอเครู้เลยนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมองค์นี้ ก็เป็นอะไรที่ หลายๆคนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณเนี่ยก็คือจะ นิยมชมชอบกันนะครับผมเพราะว่าเกี่ยวเรื่องคำว่าสมเด็จนี่ก็คือแบบ เพื่อไม่ให้ชีวิตตกต่ำอะไรมาในความหมายนะครับผมโอเคแต่อย่างองค์นี้ผมบอกเลยว่า พุทธศิลป์ที่เห็นนะครับผมก็แล้วอีกอย่างคือความเก่าของรักนะครับผมของรักที่ออกเริ่มออกสีแดงแล้วเห็นไหมฮะหนาข้างบางข้างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับผมก็คือมาเต็มๆนี้ปุ๊บแล้วก็โค้งลงไปนะครับผม อันนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่ว่า ถ้าบอกว่าเป็นของเลียนแบบสิ่งหนึ่งที่มันไม่เลียนแบบไม่ได้ก็คืออย่าง เนื้อที่เป็นแบบเนื้อเดียวกันนะครับผมแล้วก็รักที่ออกแดงนี้นะครับ ตรงจุดที่ทาบางๆอ่ะก็คือพอมันจะมันโดน ธรรมชาติที่ผ่านไปเป็นร้อยปีอ่ะนะครับ ก็จะทำให้ออกสีแดงๆออกมาแต่ถ้าส่วนไหนที่มันหนานะครับผมเห็นไหมครับส่วนที่หนาก็คือก็เหมือนเดิมก็ยังหนาอยู่ก็ยังออกก็เริ่มออกแดงๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือสังเกตง่ายนะครับผมก็คือเป็นพระที่มีพิธีนะครับผมพิธีการ ที่เขาเรียกว่าพิธีกรรมก่อนตั้งแต่สมัย ผมคิดว่าองค์นี้น่าจะทันนะครับแต่ไม่ใช่พิมพ์นิยมหรือพิมพ์ที่หลายๆเซียนท่านเอามาลงกันนะครับผม เพราะว่าคือที่ผมพยายามมาให้ชมวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องนะฮะเรื่องความเก่า ธรรมชาติอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับธรรมชาติของรักนะฮะ เพราะรักเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกเรื่องเกี่ยวกับเวลาได้นะครับผมแล้วก็มีเม็ดซุ้มกอตรงนี้นะครับผม ที่เป็นเม็ดเหมือนอิฐแดงๆนะครับผมโอเคในเมื่อ เราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วนะครับคือการที่เรา ค่อนข้างจะมั่นใจก็คือเกี่ยวกับสิ่งของที่มีอายุ มากกว่า100 ปี พิสูจน์ได้จากลักษณ์ที่อยู่รอบองค์พระนะครับผมที่ทาทั่วองค์พระ อันนี้มันก็น่าจะประมาณคล้ายๆว่าเลี่ยมเปิดหลังหรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ได้มาก็ ที่มันอยู่ในบ้านนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามานะครับ โอเค และสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะเน้นเสมอเพราะผมเป็นคนที่ทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับผมก็จะมีบทสวดที่บูชาที่เป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับผมที่เป็นบทสวดสั้นสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็คือผมก็ตั้งสวดคำว่า คือเราตั้งนะโมสามจบทุกครั้งเป็นการอาราธนาบูชาพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพระรัตนตรัยก่อนนะครับผมแล้วก็ สวดเสร็จปุ๊บจบนะโมสามจบปุ๊บก็คือ สวดคำว่าปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับผมแล้วก็สวดคำว่า ชินะปัญชละปริตังมังรักขตุสัพพทานะครับก็คือผมจะสวดบทนี้10 ครั้งครับผมจริงๆแล้วก็ เป็นบทสวดย่อของคาถาชินบัญชรนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ มีเวลาหรือแบบว่ายังไม่เก่งยังสวดไม่ได้นานก็คือพยายามดูจาก เราจะมีนะครับผมเราจะมีแบบว่าบทสวดต่างๆที่เป็นคาถาชินบัญชรนี้เรา จะหาได้ง่ายมากเลยนะผมไม่ว่าจะใน Google เองหรือแบบว่าในสมุดหนังสือสวดมนต์ เกือบทุกเล่มเลยนะครับผมที่มีคาถาชินบัญชรนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้สวดบทยาวๆให้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลา เราก็สวดบทสั้นนี้ได้นะผมพุทธคุณก็ ใกล้เคียงกันอยู่ที่ความศรัทธาและความตั้งใจนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีคลิปดีๆหรือว่ามีอะไรมันเด่นๆจะพยายามแนะนำให้ได้มากที่สุดนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ กับความเชื่อที่เรามี